สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ สี่สิบสาม Motorbike Review ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อก KYT รุ่น TT Corse ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย โอเค เราจะมา Open Box กันเลยนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย เนี่ยบอกเลยว่ามีทีเด็ดมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเร้าใจไม่แรงด้วย อ่า มา ครับ อันแรกกันไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือลายนักแข่งนะครับ นี่ สวยงามครับ ตัวนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับ ผมส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะครับ มาแล้วที่ร้าน สี่สิบสาม Motorbike ดูเลย นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลายของมาเซีย นะฮะ เป็นลายนักแข่ง นี่ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะกระจกเนี่ย เป็นแบบพิเศษกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ เป็นตัวของอ่ากัน ยู วี สามร้อยห้าสิบ มีหมุด Pinlock ให้สามารถซื้อ Pinlock กันฝ้ามาติดได้ นะครับนี่สวยงามครับ มาเซียนี่ หมวกตัวนี้นี่ก็จะมีสอง shelf นะครับ ก็จะเป็น shelf เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ M เนี่ยหนึ่ง shelf แล้วก็เป็น L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อีกหนึ่ง shelf นะครับ ที่ผมถืออยู่นี่คือเป็น shelf ของ L นะครับ และนี่คือ shelf M ไม่ต่างกันมากครับ นี่ เทียบให้ดู นี่นะฮะ นี่ไม่ต่างกันมากนะครับ เรามากันที่ลายต่อไปเลยนะครับ เป็นนักแข่งเหมือนกัน กับรุ่น TT Corse ครับ อันนี้คือ Daniel อ่า เบอร์ ยี่สิบเจ็ด มีมังกรด้วย มังกรเขียว นี่ ตัวนี้จะมาพร้อมกับพวกสปอยเลอร์ ให้เลย มีสปอยเลอร์ แล้วก็ มีช่องลมนะครับ ช่องลมจะมีทั้งหมด สี่ ช่องลมด้วยกัน ก็คืออันล่าง ช่องลมล่างนะครับ แล้วก็มีช่องข้างบน ครับ แล้วก็ช่องข้างซ้ายและขวา นี่เห็นไหม ซ้ายและขวา นี่ครับ สวยงามครับ น้ำหนักนะครับ เบามาก น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัม เบามาก ตัวล็อกคางเป็นแบบ stepping lock นี่ stepping lock ได้มาตรฐาน อี ซี อี และก็มอกบ้านเรานะครับ แข็งแรงมากๆ สุดยอด สวยงาม ไดเนียล สนใจสั่งซื้อได้แล้วครับ ที่ร้าน สี่สิบสาม Motorbike นะครับ โชคชัยสี่ซอยสี่สิบสาม ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศเช่นเคยครับผม ตัวนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทเท่านั้น ผมบอกเลย KYT ส่วนมากจะ ไม่มีราคานี้มาบ่อยๆ ผมบอกเลยสำหรับตัว TT Corse เนี่ยสุดยอด โอเค เรามาต่อกันที่ลายกราฟิก นี่ อันนี้คือลายกราฟิกนะครับ ลายกราฟิกถูกลงมานะครับ สองพันเก้าร้อย บาท อ่า ห้าม นี่ ชิลเปิดง่ายครับ step หลาย step มาก เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะไล่ step ชิลให้ดู ปึ๊บหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก หก step ครับ ตรงนี้มี เป็นหมุดล็อกให้ด้วยนะล็อกชิลแบบเป็นเหมือนกับว่าเป็นตะขอเกี่ยวเพิ่มความแน่นหนา อ่าเนี่ยเพิ่มความแน่นหนาสวยงามครับตัวนี้เป็นลายกราฟิกนะครับผมสวยงาม สวยงามเลย อีกลายหนึ่งนะครับต่อเลย ปึ๊บ เป็นลายนี้ครับผมนี่ เหมือนกันตัวนี้จะราคา สองพันเก้าร้อย บาท ไซส์นะครับมีตั้งแต่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับผม นี่ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะครับ สวยงาม ครับแล้วมาต่อด้วยสีพื้นครับผม สองพันหกร้อย บาทนะครับส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศเช่นกันนี่ KYT TT Corse สุดยอดน้ำหนักเบามากครับผมบอกเลย เบาแบบเบาหน้าใส่อะเบาสุดๆ ชอบแบบส่วนตัวชอบมากตัวนี้ ตัวนี้ชิลกันรอยขีดข่วนนะครับแบบไม่ กันรอยขีดข่วนมาเลยสวยงามแล้วก็ตัวชิลเนี่ยจะเป็นกัน ยู วี มาเป็นชิลใสนะฮะแล้วก็กัน ยู วี อ่าที่สำคัญนะครับผมตัวนี้รองรับการใส่แว่นตานะครับนี่สำหรับคนที่ใส่แว่นตา กลัวติดขาแว่นไม่ต้องห่วงครับตัวนี้เอาอยู่ ใส่แว่นตาเข้าไปได้เลยสบายมาก <coughs> นี่ มาเดี๋ยวเรามาลอง fitting test กันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มอันนี้นะฮะ ที่สำคัญโม่งอย่าลืมใส่ทุกครั้งนะครับจาก Worky Winky นะครับเป็นโม่ง Race Edition ราคาสองร้อยห้าสิบบาทมีขายเช่นกันครับที่ร้าน สี่สิบสาม Motorbike โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่ม fitting เป็นให้ก่อนแล้วกันเนาะมา เริ่มกันเลย <coughs> fitting size เป็นไซส์ M สองไซส์นะครับมา <coughs> Y M สวยครับ หัวผมเป็นไซส์ L นะเดี๋ยวจะลอง fitting M ให้ดูปึ๊บ ใส่ได้ครับ M <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่ทำความเร็วสูงๆก็ นี่ครับเป็น stepping lock แต่นั่นครับสวยงามครับเจ๋ว ผมชอบนะ feeling size M สวยงามครับ แล้วก็กระชับ น้ำหนักเบามาก โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองไซส์ L กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง M ก็จะฟิตกระชับสำหรับความเร็วสูงๆก็ได้อยู่สบายๆเลย L นี่สำหรับใส่ในเมืองสบายๆนะมา ส่วนโมเนี่ย shell อ่าขนาดหมวก มีสองขนาดก็คือมีขนาดของ S M แล้วก็ L X L X X L ไม่ต่างกันมากครับ นิดๆหน่อยๆอันนี้คือ L นี่จะใส่สบายๆ น้ำหนักพอๆกันครับ ใกล้ๆกัน สบายๆ fitting หมวกดีมากนะครับ บอกเลย fitting หมวกดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แว่นตาเข้าไปข้างในนะครับ เป็นแว่นกันแดด ลองดู โอ้ยใส่ง่ายมาก ไม่น่าเชื่อ ใส่ง่ายมากครับ ง่ายมากๆ หมดปัญหานะฮะ กับเรื่องว่า กันแดด อ่า มีแดดเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใส่แว่นจบ เท่ด้วย อืม จบครับ หมดปัญหา ใครมีแว่นสายตาแว่นกันแดดโอ๊กเล่อะไรว่านไปใส่ได้สบายครับผม ตัวนี้นะครับ ราคา สามพันสองร้อย บาทกับสีลายนักแข่ง สีกราฟิกราคา สองพันเก้าร้อย บาท และสี พื้นราคา สองพันหกร้อย บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะครับ นี่ สวยงามครับผม น้ำหนักเบาฮะ โอเคที่สำคัญนะครับ มาเรามาถอด ทีละส่วนกันเลยดีกว่า ชิลนี่เขา perform มาว่าถอดง่ายฮะ มือเดียวก็ถอดได้ เราลองดูนะฮะ ปุ่มนี้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนี่นะครับปึ๊บ โอ้ยง่ายจริงครับ ง่ายมาก ง่ายมากๆครับ บอกเลย กด แค่กดตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ สไลด์ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ออกแล้วครับเพื่อนๆ จบครับ ใช้งานง่ายสุดๆครับกับ ที ที Corse ครับ แล้วก็ผมจะเริ่มถอดนวมให้ดูนะ ตัวนี้ถอดนวมซักได้นะครับ นี่ดูภายในครับ ภายใน โอเค มา นวมนะฮะ เราถอดนวมแก้มก่อนเลย นวมแก้มตัวนี้ก็จะเป็นแป๊ก นี่เป็นแป๊ก ผมว่าให้ดู เห็นไหม เป็นแป๊กอย่างนี้ แล้วก็แกะมาเลยปึ๊บ นี่ฮะ แกะมาเลยเป็นสามแป๊กครับปึ๊บ สวยงาม นี่ เรียบร้อยหนึ่งชิ้นนะฮะ นวมปึ๊บ แล้วก็เป็นนวมแก้มนะครับ ต่อไป โหแกะง่ายครับ เพื่อนๆเอาไปถอดซักได้สบายๆเลยนี่ ถอดทำความสะอาดได้ นวมรองคางนะ เอ้ย นวม นวมบนนะครับ ดึงออกมา นี่โอ้ดึงง่ายครับดึงดึงแล้วหลุดเลยครับง่ายมากครับ ถอดสบายอันนี้ก็จะเป็น ล็อกง่ายๆนี่โอ้ยถอดง่ายมากครับเรียบร้อยครับ สำหรับ ภายในดูภายในนะครับปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วก็จะมีแผ่นรองคางใต้คางมาให้ตรงนี้ โอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ KYT TT Corse ครับส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับที่ร้าน 43 Motobike เท่านั้นขอบคุณมากครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม